นะครับ เชิญมาเลยครับ เดี๋ยวเชิญมา
พูดอะไรพูดอะไร
เชิญมาเร็ว
พูดอะไรพูดอะไร
เอา เล่นมอซ้ำๆครับ เดี๋ยวรอพี่เชิญก่อน
ไม่ห้าไม่ได้ห้า
เออเอาเฮ้ยเอาซ้ำๆดีว่ามันจะได้จบเร็วๆ
ก็เร็วๆเพื่อนเราตายกันไล่เนาะ
อันนั้นแหละแพ้ไม่เป็นไร
ไม่เราต้องแอคสิ
เออ
เราเราเล่นแนวแอค
บอกเลยใครได้มาอยู่ทีมเราได้ออกคลิป โอเคมเชิญไปได้
ว่าเราจะอยากเอาเงิน
ก็พวกเราอัดคลิปอยู่จะเป็นยังอ่อนได้ไง คลิปนี้เหรอไม่เน้นความสนุกสำหรับคนดู แต่คนดูต้องกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับใครไม่กดไม่ต้องดู ใครไม่กดเป็นเกย์นะ ใครไม่กดโดนตอกกันบ้าง
ไปไปครับปักเพื่อนไม่ได้
โอ้ยวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาเล่นตัวลูกรัก จี เอ็ม กันนะครับ
มีอะไรให้ช่วยไหม
ใครยี่หน้าคุณ เฮ้ยเล่นตัวนี้ดีกว่า ดูผมดำฟอร์เรนโชว์ นะคนดู คนดูอย่าลืมแชร์แล้วก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับปู คนดู ใครคอมเมนต์พวกผมจะกดติดตามคนที่คอมเมนต์ <laughs> เข้าอนุญาตแอคหน่อย
ยัดครับผม
แต่ว่านี้
แอคไก่แอคไก่
แอคแบบใกล้แอคแบบใกล้
ว่าเราจะโดนตบกันอย่างเดียวเลย
<laughs> เออแล้วทีมเราจะชนะป่ะ
ไม่น่ารอด
ชนะชนะ
นี่นะเราเล่น ก็แวนแวนแล้วเอลสู้เอลสู้
ได้คลิปนี้ เอ้ยเดี๋ยวต้องพี่เดี๋ยวต้องแคปไปทำหน้าปกกันแหละ ไม่ต้องทำหรอก
เรียบร้อยครับอีกฝั่งแวนสกินแบบ
อู้นะทุกคน
นาตาย่าสกินโอ้
โอ้โหทุกคน
ร่วง
ทุกคนว่าผมจะแพ้ชนะ
มะม่วง
โอ้โห
มะม่วง
มะม่วงจริงครับมะม่วงกวนเลยอะ ชนะทุกคนคอยดูฟอร์เรนเบก
มะม่วงครับมะม่วง
ซึ่งฟอร์เรนผมจะไกลแต่การสมาไลนะคุณได้ <laughs> คุณรู้ไหมครับว่าคำว่าอัดตัวดำอ่ะมันเรียกผิดมันต้องอัดตุก
รับสู่ อาร์ โอ วี
เอลสู้
นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปให้เพื่อนคุณดูด้วยนะไม่กดลองเป็นเกย์
เอลสู้ ออก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวแต่ว่านี้เดี๋ยวนะโดนพวกเราจงจริงจงจริงจง โอ้ทุกคนทุกคนต้องตายโอ้โห
นั่นครับนั่นครับไปไป
เฮ้ยมึงปู
แวนครับแวน
เฮ้ยปู โอ้ทุกคนโกโก้
เฮ้ยลาก
มันปู
ลากหัวผมผมลากหัวผมเรียบร้อยแวนแตกเรียบร้อยครับแวนแตก
Enemy has been defeated.
ดูเรื่อยๆเลย
พี่เดี๋ยวอัดยังอ่ะ เออ
ฟิกเกอร์ลงครับรู้จักตายที่
ฟิกเกอร์ยำกับมอม
ฟิกเกอร์ลงครับผม
พี่อยากจะอัดเป็นแบบไอ้นี้เป็นแบบ TikTok หรือว่าเป็นแบบ
ก็ตัวอย่างแต่ว่าได้เลย
เออก็อัดเป็นแบบนี้เลยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ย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 โอ้โห นาตยามันยิงด้วย
Enemy has been defeated.
เดียว
ลาทำไมครับเฮ้ยเฮ้ยนี่มันนี่มันนี่มัน เป็นแอนเหรอ
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
โอ้ยฟอร์เรนแทบไม่ได้ลำเลยอะถึงจะลำไม่เป็นแต่ก็สมาเลมเกมได้นะครับเกมนี้อาจจะแพ้แต่ก็ไม่ไม่แพ้ใจคุณหรอก เฮ้ยมีนาตยานาตยาโอ้มันเอามังกรมันเอาดาร์กมันเอาดาร์กลำลำได้ลำได้ลำได้เขาได้เขาได้เขาได้เฮ้ยไอ้ไปยูไอ้ไปยูเขาได้ตาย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 ลำมัวลำมัวลำมัว มัวไหวมัวไหวมัวไหว ลำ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 โอ้ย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 
เอาดาสิ
ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้มันเลือดน้อยเลือดน้อย
เราเรา
เรา อ๋อเออก็ได้อยู่ เวลาด้วย
รวมกัน
ถ้าเกมมีแพ้นะจับมาเล่น
เรา
เฮ้ยเอาสู้เอาสู้เอาสู้เอาไงเฮ้ยแวนแวนเอาได้แวนเอาได้ เข้าเลยเข้าเลย เดี๋ยวเสีย skill หนึ่งแล้วเข้าเลย
นั่นแหละตัวที่ลง
อู้ไม่โดน
มาเริ่มเต้นรำกัน
โอ้โอ้โอ้ต้องยังไม่มามันลำลำบาก
มาดวลกับข้า
โอเครับได้ เออใจหนึ่งใจหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า สวยเก็บสอง อย่าลืมกดติดตามสำหรับความโหดของผม โอ้นระยะโอ้ เอลสู้ระวังเอลสู้ ล่อเอลสู้โอ้นาตยะนาตยะ
ถอย
โอ้ยนาตยะมันห้าวโอ้โหจังหวะนี้ลำกันนาตยะเข้าไปลำนาตยะแบบโคตรตึงโอ้นาตยะเอ้ย โอ้มันจะตายอยู่แล้วทุกคนโอ้โห
อืมยอดเลยครับโอ้โห ว่าเล่นกระหน่ำเลยพี่ เรื่องอะไรเออ
โอ้โดนลุมป้อมแล้วแพ้นี้เลย ว่าเราจะแพ้ก็ไม่ได้นะพี่เดียว
ให้ต้องรอด
อุ้ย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  แวนแวนทุกแวนได้เลย แล้วจังหวะนี้พอเลยก็ทำที่โอเคได้คิวหนึ่ง เอาแวนเลยแวนเลยแวนเล็กน้อยเฮ้ยมันดันป้อมมันดันป้อมแล้วเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน
ถอยถูกโจมตี
คลิปคลิปเอ้าคลิปพลาดแล้วแพ้เออ ดีจริงๆเอาตาซ่องเลยเอาตาซ่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนแวน
แวนเจอร์ตบ
แวนได้แวนแวน
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
แวน แวนใจป๊อต ไอ้ป๊อต
คุณเจอให้มี
เออ แล้ววันนี้เขาก็ลำ คู่ลำทิ้งช่องแวนตายเลยนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามดูคลิปปัญญาอ่อนแบบนี้ด้วยโอ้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 ย โอ้โหทุกคน เดี๋ยวเอาจริงนะทุกคนก็ดูนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill ลำมูให้ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามด้วย
แวน ก็อย่างเดียวเลย
ขออย่างเดียวกดติดตาม
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เรื่องอื่นไม่เป็นไรอ่ะก็ยังเดียว
Been defeated.
แตกแตกแตก
Has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์เคลียร์ป้อมเคลียร์ป้อมมันเคลียร์ป้อมมัน ว่าป้อมมาป้อมมัน ใครคอมเมนต์ก็ให้รวยนะ โอ้ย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  เอาได้นะแวนเอาได้เอาได้ เอาแวนเดียวแวนเดียวแวนเลย เอาดิ แวนมันเลือดตัวเดียว มันไม่มีนันตยะมันไม่ไหวหรอก
มาเริ่มเต้นรำกัน
คุณจะลำพอเล่นไม่เป็น ถ้าผมก็ต้องคอยเอา
An ally has been defeated.
สุดเลย นะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังอู้อู้เดียวนัดเดียวนัดเดียวนัดเอาไว้เอาไว้เดียวนัด อู้
You have defeated an enemy.
เอิ่มแพ้ทุกคน
An enemy has been defeated.
โอ้ยนันตยะ
มาเริ่มเต้นรำ
ลำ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  ลำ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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยช่วยหน่อยเวนเอาเวนเอา เฮ้ยช่วยช่วยเวนเวนเวนกดเวนอุ้ย
Enemy double kill.
โอ้ยมูลาดโอ้ยโอ้ยเอวเอวสู้
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยสวย
แล้วทำกูเกิดร่วงเลย
เอลสู้เอลสู้แบกเกมนี้ เอลสู้ลือพอเลนเนาะ ฟอเรนเก็ตตั้งเจ็ดคิวนะทุกคน
โจมตี
ข้อเตือนไว้ถ้าคุณไม่กดติดตามคุณจะเป็นเกย์ทันที
เทวดา
ถ้าคุณไม่กดติดตาม อะไรครับอะไรครับอะไรครับเทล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 อะไรอะเทลทำอะไรอะเรียบร้อย
Defeated an enemy.
อย่าห้าวกับผม เฮ้ยพี่เดียวมันตีมังกรมันตีมังกร โอ้ยยายายามายามา อุ้ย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 
เอาเวงเหี้ย
เอา เอายายาโอ้จะตายเขายาเนี่ย
An enemy has been defeated.
สวย นี่ก่อนนี่ก่อน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
เอาแค่เอาไว้ต้นเกมอะ เกียร์ป้อมเกียร์ป้อมแรกมันดีไม่เอามังกรดิพี่เดียวโอ้ยแวนแวนอยู่แวนอยู่ แวนอยู่แวนอยู่แวนอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยไอ้คลิปมันเริ่มนานแล้วนะมันหนึ่งนาทีแล้วเอ้ยมันแปดนาทีแล้ว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
มันเอามังกรนี่หรือแบบโอ้ ไว้เทวเทวนิ่มเทวนิ่มมาเองมาเองไวไวไว ไวไวมันชิวมันชิวโอ้โหโอ้โหต้องตัวยังอีกก็ไม่ไหวนะ โอ้ตาย เอารอด รอดเฉย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวซูมซูม
อุ้ย
ซูม
เดี๋ยวอุ้ย อายะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่อายะเอ้ยอะไรนะ
นาตยานาตยา
แต่ยะนี่
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
อู้นาตยาห้องมันคือครบแล้วคือครบแล้ว
ไม่เป็นไรมีความแตก
Your team has destroyed a tower.
เออสวยสวยสวย เฮ้ยเอามังกรมังกรมังกร
ให้มันล้านหนึ่งให้มันล้าน
เอาเอาดาร์กเร็วดาร์กเอาเอามังกรเล็กเอามังกรเล็ก มังกรมังกรมังกร ไอ้นี่ว่าไฮไลท์เอา สวย อุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไอ้ดาบดาบเล็กมาดาบมา เออนาตยาเอาได้นาตยา อุ้ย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 เร็วเร็ว เร็วไม่ไหวเร็วไม่ไหวอุ้ย นาตยามาเยอะ เออเดี๋ยวดูบุ้ม โอ้โหเจ็บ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 นักเจ็บนักเอาได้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 เอ อ
Enemy has been defeated.
อะไรอะนาตยา ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเตะอาชกกัดเทะอาชกกัดเทะเรียบร้อย
Defeated an enemy.
จบเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็รอไปก่อนนะครับผม
มาเริ่มเต้นรำกัน
โคตร ลาเลย แต่ไม่จบ เราเจอคลิปหน้า อี พี ต้องได้เลยเอา แต่คลิปหน้าจะลงพรุ่งนี้นะไม่ลงวันนี้เพราะขี้เกียจทำ เอ้ยเอ้ยมันในนี้มันออกแล้วเนี่ยเลยแวนเฮ้ยแวนออกแวนออกจบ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  สวัสดีครับ
เกมแล้วพุ่ม
อืมจบแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย